เนซึโกะจังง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 ังน่ารักเนี่ยตัวเนซึโกะเนี่ย น่ารักเนซึโกะ สวัสดีครับคุณอยู่กับผมแอดมินเอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด อโศกนะครับก็เป็นวันแรกของการเปิดร้าน TAMASHII SPOT BANGKOK นะครับก็เป็นร้านรวมสินค้าของเล่นของสะสมจากทางบันไดนะครับนี่เลยอยู่ที่นี่ครับชั้นสอง อ่านี่ครับ ชั้นสองโซนลอนดอนครับขึ้นบันไดเลื่อนมานะครับแล้วก็เลี้ยววาบเข้ามานี่ นี่เลย งอ นะครับหาง่ายๆนะครับผม อ่ะ ก็เดี๋ยวเราพาดูในร้านแล้วกันว่ามีอะไรเจ๋งๆน่าซื้อน่าโดนในวันแรกของการเปิดให้บริการนะครับผมว่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย let's go
อ่ะวันนี้เราก็อยู่กันที่หน้าร้าน TAMASHII SPOT BANGKOK นะครับซึ่งเป็นงาน Grand Opening เป็นการเปิดร้านวันแรกเลยนะครับวันแรกสุดของ การทำการเลยนะครับซึ่งทาง Dream Toy เนี่ยตัวแทนจำหน่ายสินค้าปลีกส่งเนี่ยที่ได้รับลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องจากบันไดเนี่ยก็ได้ทำการเปิดร้านนะครับสาขาใหม่ที่ห้างเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด อโศกชั้นสองโซนลอนดอนนะครับผม และวันนี้วันที่เรากำลังบันทึกเทปเนี่ยก็คือวันที่หนึ่งเมษายนสองพันยี่สิบสองซึ่งเป็นวันแรกของการทำการเลยนะครับผมโดยทาง Dream Toy เนี่ยได้จัดโปรโมชั่นแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับเปิดร้านปุ๊บมีโปรให้ทันทีเอาใจเหล่านักสะสม figure เนี่ยทางร้าน TAMASHII SPOT BANGKOK เนี่ยยังเอาใจเหล่าสาวกอนิเมะทั้งหลายนะครับขนทัพโมเดลและ figure character ชื่อดังจากทีวีซีรีส์ เช่นดาบพิฆาตอสูรอย่างที่เราบอกไปแล้วนะมี Mobile Suit Gundam ด้วยนะครับแต่เป็นกันดั้มแบบพวกกันดั้มยูนิเวิร์สหรือพวกอ่า robot ทามาชินะครับที่เป็นสินค้าสำเร็จรูปแล้วนะครับผมรวมไปถึง ULTRAMAN นะครับผม ULTRAMAN นี่มากันแบบจัดเต็มนะฮะเยอะมากตาลายนะครับ
Figuarts Mini นะครับผมก็จะเป็นเนี่ยครับเหล่าตัว การ์ตูนดังนะครับมาถูกทำให้เป็นตัวเล็กย่อส่วนนะครับนี่ผมโดนตัวนี้ เฮ้ เนซึโกะจังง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 ังน่ารัก มีหน้ามาให้เปลี่ยนด้วยนะสองแบบนะครับผม อันนี้เป็นทันจิโร่นะ คือเป็นเน้นตัวเล็กนะครับพื้นที่เก็บสะสมง่ายมีหน้าถอดเปลี่ยนนะครับผมเนี่ยก็จะเป็นหน้าจริงจังของทันจิโร่นะแล้วมีหน้าตะโกนหน้าปากอันนี้ตัวคานาโอะจังนะฮะ ใครที่ชื่นชอบดาบพิฆาตอสูรเนี่ยคุณจุใจแน่นอนเนี่ยนี่ซาเนมิ นี่ชิโนบุนะฮะกิยูนี่ผมว่ากิยูไม่น่าแถมหน้าหน้าเปลี่ยนนะเพราะหน้ามันหน้าเดียวอ่ะกิยูอ่ะ นะ <laughs> กิยูมันตัวละครหน้าเดียวอ่ะ ดีใจเสียใจมันก็หน้าเนี้ย นี่ครับอาสึกะตาเดียวนี่อีวานเกเลียน ห้าร้อยกว่าบาท ราคามันจะประมาณนี้แหละครับนี่อันนี้เลมแรมนะอันนี้ต้องคู่กันเลยสองตัวนี้นะ นี่อันนี้ก็จะมาจาก JUJUTSU KAISEN นะครับผมเมกุมินะตัวเมกุมิ นะ อันนี้ตัวยูจิ อันนี้ตัวโนบาระนะฮะ ก็คือตัวเนี้ยทั้งทั้งแถวเนี่ย เป็นสินค้าใหม่นะครับผม เพิ่งมาลงร้านเลยนะครับผมใครที่สนใจก็มาสั่งจองได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นดาบพิฆาตอสูรเนี่ยทั้งแถวเลย อ่าเนี่ยทั้งแถวเลย เหมือนกันเลยเนี่ยเนี่ยตัวเนซึโกะเนี่ย น่ารักเนซึโกะ แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายแบบนะครับสำหรับฟิกอาร์ตมินินะฮะนี่ แต่เขาจะเน้นหนักดาบพิฆาตอสูรนะ อย่างว่าการ์ตูนเป็นดังนะ แล้วก็นี่ครับ JUJUTSU KAISEN นะฮะเพิ่งมานะใครที่สนใจก็มาดูที่ร้านได้ มหาเวทผนึกมารการ์ตูนกำลังมาณเวลานี้เลยนี่ครับตัวเมกุมินะครับเพื่อนพระเอกนะครับตัวนี้เท่นะฮะ พันสี่นะครับผมอันนี้ โนบาระนะฮะ ตัว ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นได้รับความนิยมมากๆนะเป็นสาวสาวสวยเพียงหนึ่งเดียวในกลุ่มนะฮะเจ้าตัวว่าไว้แล้วก็นี่ตัวอิตาโดริยูจินะครับ นี่ครับสาวๆหลายคนนี่น่าจะชอบนะมีทั้งแบบหน้าตาของยูจิแล้วก็หน้าตาแบบโดนสุคุนะสิงนะ แน่นอนครับ ใครที่อินจัดนะฮะนี่ครับแต่อย่ากินนะนิ้วสุคุนะนะครับอย่าเผลอเข้าไปกลืนกินเข้าเชียวล่ะอันนี้อยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะฮะเป็นนิ้วของเรียวเมนสุคุนะพร้อมกับนี่ครับแทททูเอาไว้แปะหน้าตัวเองตอนโดนอ่าสุคุนะสิง <laughs> โคตรอินอ่ะแต่อย่ากินนะกินไม่ได้นะ อย่าหาทำเชียว <laughs> Multi Time นะ ULTRAMAN ทริกเกอร์นะครับผม นี่ครับ เพิ่งฉายจบช่องเจ็ดมาหมาดๆนี้นะครับแล้วก็นี่จงขับขานนามแห่งเรา ULTRAMAN แซดนะครับอุลตร้าแมนแซดนั่นเองนะฮะ แล้วก็อันนี้ครับ บุรุษที่ได้รับการข่าวขนานนามว่าเก่งที่สุดในดาวอุลตร้า อุลตร้าแมนโซฟีนะฮะ <laughs> นะฮะ โกคูไซยาบลูนะ ตัวนี้อยู่ที่พันแปดสิบห้าบาทนะ ใครแฟนคลับดราก้อนบอลนี่ต้องจัดแล้วนี่ โกจิต้าไซยาบลูนะ โกจิต้าไซยาบลูบลูมาเวอร์ชั่นท่องเที่ยวนะ ตามหาดราก้อนบอล แล้วมีหมายเลขสิบแปดนะโอ้แต่ตัวนี้แรงนิดนึงนะ แล้วก็ไฮไลท์ของร้านนะครับ ตอนนี้เลยที่เขากำลังเขาเรียกว่าโปรโมทหนักมากคือตัวนี้ครับไดนาแอคชั่นนะครับ ชินอุลตร้าแมนนะฮะผมชอบเรียกอุลตร้าแมนเปรตอ่า นี่ฮะ นี่เราเปิดกล่องโชว์เลย แกนกลางข้างในนะครับ จะประกอบไปด้วยชิ้นส่วนต่างๆ ที่มีจุดขยับ แล้วก็มีแกนที่เป็นเหล็กนะฮะ ชิ้นส่วนที่เป็น die-cast ไว้รองรับน้ำหนักนะฮะ นี่ครับ ตัวใหญ่มากนะฮะ ตัวใหญ่มากเต็มตู้เลย หกพันสองร้อย ใครที่เป็นแฟนอุลตร้าแมนเนี่ยห้ามพลาดอ่า อันนี้สายกันดั้มนะ คุณต้องโดนเลยนี่ฟรีดอมมาแล้วนะครับ ตัว อันนี้เป็นตุ๊กตายางกันดั้มนะ กันดั้มยูนิเวิร์สนะครับ ตัว แปดร้อยกว่าบาทนะครับ ไม่ต้องทำสี ไม่ต้องประกอบนะ แกะกล่องมาบิดดัดจับเล่นได้เลยนะ ก็สไตล์ American Toy อ่ะ แบบพวก figure พวก อ่า อเวนเจอร์ใส่กล่องอะไรเงี้ย Star Wars อะไรเงี้ย แต่เนี้ยคือเป็นกันดั้มนะ นี่มี Exia มีเดสไซนะ มี Heavy Arm นะ แล้วก็มีตัวอื่นๆอีก นี่ฮะ อันนี้เป็น robot เป็น robot ทามาชินะครับ สายอนิเมะนะฮะ ก็จะมีหลายตัวเลย นี่นะ ส่วนใหญ่เป็นของที่เขาเอามาทำราคาใหม่นะฮะ ให้ซื้อหากันได้ง่ายมากขึ้นนะ แต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันเป็นของที่ออกมาได้ระยะหนึ่งละ มันก็ไม่ได้ใช้ของ day one อะไรนะ แต่ก็ยังดีครับ ยังดีกว่าซื้อราคาเต็มอ่ะ พูดกันตรงๆนะ ก็มาดูกันได้ครับผม นี่ คอปเตอร์ไม้ไผ่ให้ทาเตคอปุตะนะฮะ ทาเตคอปตะ ก็จะเป็นนี่ฮะ เอาเวลาเล่นก็นี่ครับ สวมหัวหมุนได้ด้วย อ่า นะครับผม คอปเฮลิคอปเตอร์ไม้ไผ่จากโดราเอมอนนะฮะ ราคาไม่แพงใส่ไปเดินเล่นงานคอสเพลย์ก็ได้นะฮะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะ อันนี้ก็จะเป็นคาถาเซเลอร์มูนนะฮะ prop replica ไซส์เท่าจริงนะครับ Moon Stick นะครับ เป็นยังไงนะ นี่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  ตัวแทนแห่งจันทรา จงกรีดกลายไล่มือนะอย่าง เซเลอร์มูนนะ ใครที่ชื่นชอบก็จัดไปนะพอพริค่านิจิรินดาบของทันจิโร่นะครับ ราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท เป็นดาบสเกลเท่าจริงนะฮะ ใครที่อยากเป็นหน่วยพิฆาตอสูรนะ อยากกวัดแกว่งดาบนะฮะมีเสียงพากย์ของทันจิโร่หลากหลายแบบอัดอยู่ในนี้นะครับ เต็มแน่นเลยนะครับ เป็นของสะสมสำหรับแฟนดาบพิฆาตอสูรที่ต้องมี อ่ะหลายคนอาจจะถาม Figuarts Zero มันคืออะไร มันคือโมเดล figure ที่มาพร้อมกับฐานเอฟเฟกต์อย่างตัวของทันจิโร่เนี่ยชัดสุดก็จะมีเนี่ยเอฟเฟกต์ฐานไฟนะเล่นคู่กับเนซึโกะเนซึโกะเอามาฐานมาต่อกันได้อ่าเรนโกคุเนี่ยก็จะเป็นฐานไฟเหมือนกัน ซึ่งแต่ละตัวมันจะมีเอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันอย่างเซเลอร์มูนเนี่ยอ่ะโหแสงย้อนนะเซเลอร์มูนก็จะเป็นฐานนี่นะ เป็นฐานเป็นฐานตั้งแล้วก็มีพูดง่ายคือไอไอ Figuarts Zero อ่ะมันก็คือตัว figure ที่มาพร้อมกับเอฟเฟกต์ฐานที่ ทำออกมาให้มันเข้าคู่ให้มันมี story มีเรื่องราวมากขึ้นนะ จริงๆอ่ะจุดสตาร์ทของมันเลยคือมันมาจากวันพีซนะ อย่าง scene ที่ลูฟี่ใส่เกียร์เงี้ยมันก็จะมีเอฟเฟกต์ควันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเราเลื่อนไปดูแล้วกันนี่ อ่ะอย่างเงี้ย Figuarts Zero พอเห็นภาพนะ มันจะแตกต่างกับ เอส เอฟ Figuarts ทั่วไปได้แหละเนาะก็คือ เอส เอฟ Figuarts มันคือขยับได้ มันมีจอยมันมีข้อขอข้อต่อจุดขยับหรือเอฟเฟกอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยคือเป็นรูปปั้นเน้นงานความสวยงามแล้วก็เน้นฐานตั้งเป็นหลักนะฮะ ดูเอาไว้เต้นตั้งโชว์ดูมีมูลค่ามากขึ้น นั่นเองนะจ๊ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น Edion นะครับ เอฟ เอ ครับ ก็คือ เอฟ เอ เนี่ยมันมาจากคำว่า full action ก็คือตัวนี้ไม่สามารถถอดร่างเป็นยาน Edion หนึ่ง Edion สอง ได้นะครับ แต่มันจะมาทดแทนด้วยในส่วนของจุดขยับนะ หนักหนักเห็นอย่างนี้กล่องบางๆ slim slim นี้หนักเอาเรื่องนะฮะ แล้วก็ราคาค่อนข้างดีด้วย สองพันเก้าร้อย นะฮะ สองพันเก้าร้อย ใครที่ชื่นชอบ Edion นะ หรือเจ้าจิมเล่นกล้ามตัวนี้นะ <laughs> ก็มาดูกันได้ ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งไฮไลท์ของร้านเลยก็ว่าได้นะครับ ใครที่สาย super robot เนี่ยไม่ควรพลาดนะครับ อันนี้คือวักกะวักกะแพ็กแมนนะครับ อ่า หลายคนอาจจะงงนะวักกะวักกะมันคืออะไร เวลาแพ็กแมนอ่ะ ถ้าใครที่เติบโตมากับการเล่นเกมแพ็กแมน เวลามันจะอ้าปากแล้วหุบปากมันจะดังวักกับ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 เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของ Sound and Gimmick ก็คือตัวเนี้ย ตัวแพ็กแมนเนี่ยมันจะส่งเสียงวักกับทุกครั้งที่เวลาเวลางับปากนะฮะก็เป็นวักกับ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 ตอนที่มันไล่กินเม็ดอ่ะ อ่า นะ พอนึกภาพออกใช่ไหม ตัวนี้อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ใครที่สนใจก็มาได้นะ มีไม่มากแล้วนะ เป็นสินค้าเก่าแหละ แต่ว่าเชื่อเถอะ มันไม่ได้หาซื้อง่ายๆสำหรับตัวนี้นะ
และที่พิเศษนะครับในการเปิดร้านวันแรกนะครับ โปรโมชั่นฉลองเปิดร้าน TAMASHII SPOT BANGKOK เนี่ย เมื่อซื้อสินค้าครบ หนึ่งพัน บาท คุณจะได้รับ Absolute นะครับ ก็คือเป็นหุ่นเหล็กตุ๊กตุนเหล็กนะครับ ซึ่งคุณสามารถเลือกแบบได้เลยนะ ตามภาพเลย แล้วก็ตัวดารุมะคลับนะครับผม คุณสามารถเลือกได้เลยนะ ถ้าของมันยังมีอยู่นะ อันนี้ก็ต้องรีบหน่อยละกันนะครับผม ต่อมานะครับ เป็น สองพัน บาทนะครับผม สองพัน บาท คุณจะได้รับ ฐานฉากหลังเป็นลายแบบกำลังเบ่งพลังซูเปอร์ไซยาอะไรเงี้ยนะ ซึ่งไอตัวเนี้ยมันเป็นสีพิเศษนะ เฉพาะผู้ที่ซื้อของและสินค้าครบตามจำนวน สองพัน บาทนะครับ ในร้านเนี่ยแหละ นะครับผม คุณจะได้รับ Tamashii Effect ไป นะครับผม ต่อมาเมื่อซื้อสินค้าครบ ห้าพัน บาท คุณจะได้รับนี่เลยครับ สปาร์คจากามะกุรุรุ custom model ครับ เป็นตัวสิบโทกุรุรุนะครับผมที่มาจากเคโรโรเนี่ยแหละ แต่เป็นหุ่นในลายทามาชิ นะ ก็จะมาแบบครบๆเลยนะครับผม ไม่ต้องซื้อ ตัวนี้ก็เป็นจัด อันเนี้ยก็จัดว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่หายากมากๆ ต่อมานะครับ เมื่อคุณซื้อสินค้าครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คุณได้รับไปเลยครับ จัดเต็มอันนี้จริงๆเลย ใครที่ชอบ ULTRAMAN เนี่ยห้ามพลาดนะครับผม ทามาชิแลบนะครับ ซุปเปอร์กันเป็นปืนจากหน่วยวิทยะของ ULTRAMAN นะครับ ก็จะมีรูปแบบของการเปลี่ยนหัวแสงสีเสียงนะครับ มาจากทีวีซีรีส์เลยนะ ใครที่ชื่นชอบ ULTRAMAN แล้วไซส์เนี่ยเป็นไซส์เท่า prop จริงด้วยนะครับผม และสุดท้ายนะครับ เมื่อซื้อสินค้าครบ สองหมื่น บาท คุณจะได้รับของสมนาคุณพิเศษจำนวนจำกัดนะครับผม หุ่นเหล็ก อาร์ ทู ดี ทู จาก Star Wars The New Hope น่าไม่ธรรมดานะฮะ และเราลืมบอกเลยครับผมว่างานนี้สาวกฟิกเกอร์ห้ามพลาดนะฮะ โปรโมชั่นทั้งหมดที่เราว่ามาเมื่อสักครู่นี้ มีระยะเวลาจำกัดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เท่านั้นนะครับ หรือจนกว่าสินค้าจะหมด แน่นอนว่าถ้าหมดเร็วก็หมดเขตเร็วก่อน อันนี้รอช้าไม่ได้นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับร้าน TAMASHII SPOT BANGKOK นะครับก็จะเป็นร้านที่รวมเอา character ดังๆจากการ์ตูนดังนะครับหลายๆตัวมาอยู่ในร้านนี้นะครับให้คุณได้สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ในราคาที่สมเหตุสมผลนะฮะแล้วก็ ส่งตรงจากญี่ปุ่นเลยนะครับผมใครตามหาตัวหายากตัวพิเศษหรืออะไรยังไงเนี่ยลองสอบถามที่หน้าร้านดูได้นะครับช่วงนี้เป็นช่วงเปิดร้านมีจัดโปรโมชั่นด้วยนะครับเดี๋ยวเราลงรายละเอียดในแคปชั่นแล้วก็ มาสอบถามพนักงานหน้าร้านก็ได้นะครับผมมีเขาเรียกว่ามีอะไรให้คุณได้เลือกซื้อเลือกหากันเพียบเลยนะครับใครที่ชื่นชอบตัวละครเหล่านี้นะไม่ว่าจะเป็นจากดาบพิฆาตอสูรหรือ JUJUTSU KAISEN มหาเวทผนึกมาร ULTRAMAN คาเมนไรเดอร์นะฮะมาได้เลยนะครับผมนั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงมาปุ๊บ แล้วก็มาชั้นสองโซนลอนดอนนะครับ ขึ้นบันไดเลื่อนมาปุ๊บเจอเลย หาง่ายมากนะครับ ร้านทำเลดีนะครับผม ถือว่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณ สำหรับการติดตามนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณสถานที่ด้วยนะฮะร้าน Tamashii Spot นะครับ แล้วก็ห้าง Terminal Twenty One ด้วย โอเค จนกว่าจะเจอกันใหม่ รักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับ ห่างไกลจากโควิด มีชีวิตอย่างสนุกสนานนะครับ แล้วก็ใช้จ่ายอย่างมีสติ รู้คิดรู้ทันสติเรานะครับผม โอเค ไปแล้ว เจอกันใหม่ บ๊ายบาย ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า